เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ กลับมาอีกครั้งครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับเอกมือไหนวะ
อ่าน มือไหนก็ได้ Channel
เอกอั๋น Channel วันนี้เอกอั๋น review
ครับผม
นะครับเรายังอยู่กับแบรนด์ ANTA นะครับผม
คือ เราอยากรู้ไงว่าก่อนคนจะมาดูเราคลิปนี้พี่เอกเมื่อกี้มีคนดูคลิป ANTA IKT 5 Low ยัง
น่าจะไม่เมื่อกี้ผมตัดต่อทิ้งไว้นานแล้ว
เอาเหรอ
น่าจะไม่เมื่อกี้
คือถ้าดูตัวนั้นจบปุ๊บมาดูนี้ต่อมันจะแบบต่อเนื่องเลย
สำหรับใครที่ติดตามนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่คนถามมาเยอะเหมือนกัน
ใช่ไหม มากมาก
นะครับก็แน่นอนต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณ ANTA ประเทศไทยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคือเฮียพูดด้วยความสัตย์จริงเลยนะพี่เอกเฮียไม่รู้จักรุ่นนี้ไม่รู้จักจริงๆ
ว่า สัตว์จริงไง
จนกระทั่งแบบโอเค เริ่มเห็นมีคนใส่แต่ไม่รู้ว่ามันคือรุ่นอะไรไง
ANTA GH1 เลยครับหรือ
ครับ
Gordon Hayward นั่นเอง
ครับผม
นะครับเป็น signature ของ Gordon Hayward รุ่นแรกเลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ใส่มาแล้วเหมือนกัน
อ่า ครับ
burn มาแล้วเหมือนกัน
ครับ
นะครับถ้าเทียบกับ KT5 เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเรื่อยๆแล้วกัน
ได้
นะ เอาที่วัสดุก่อน
ครับ
นะครับของ KT5 มันเป็น
ชิ้นเดียว
Infinite
อ่าอ่า
อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับมีการใช้ผ้าถักเนี่ย
ครับ
burn หัวรองเท้าไปจนถึงตัวรองเท้าเลย
ครับ
นะครับแต่ตัวหัวรองเท้าเนี่ยก็จะเห็นว่ารูมันจะใหญ่ๆนะแล้วก็มีแบบ
อืม
layer ด้านในด้วยเสร็จชั้นหนึ่งนะครับก็แข็งแรง
ครับใช่ อืม
ไม่ฉีกขาดง่ายระบายอากาศดีและสวยงามด้วย
ครับผม
นะครับแต่คราวนี้ไอ้ส่วนที่เป็นเขียวอ่อนๆเทาๆที่ไล่มาตรงนี้
อ่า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 
นะครับ คือเขาใช้ดีไซน์ที่เรียกว่าคือ Gordon Hayward เขาชอบเสือ
อ๋อเหรอ
สาวไหม
นั่นมันไม่ใช่
เสือ
<laughs> โอเค
คือเอาเขาเลยเอาลายเสือมาใส่
อ๋อ อ่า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 
มันก็จะเป็นเนี่ยเป็นดีไซน์ของคู่นี้
ดูดุดุขึ้นมาหน่อย
นะครับแต่ตัวนี้เขาจะใช้ลักษณะของการแบบทอแล้วก็มีเหมือนฟิว
ฟิลด้วยเป็นพลาสติก
ใช่
เป็นดีไซน์เป็นเหมือนลายเสือ
ใช่ก็จะมีแบบเป็นลูกเล่นของการ
ใช่ ใช่
ดีไซน์ของวัสดุที่เสริมเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถ้าจับเนี่ยอาจจะแบบ
ครับ
ไม่ได้ระบายอากาศดีเท่าส่วนข้างหน้า
ถูกต้อง
นะครับแต่ว่าจะไปเน้นในเรื่องของความสวยงามมากกว่า
ครับ
นะครับส่วนนี้แต่ว่าไม่ได้หนักนะ
ไม่หนักเลย
ไม่ได้หนักนะครับมันเป็นส่วนที่ทำให้ดีไซน์ลายเสือเนี่ยมันสวยงาม
ไม่หนักเลย ใช่แล้ว
นะครับไอ้ตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยมันแยกเป็นลิ้นชิ้นหนึ่งอะนะ
หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นนุ่มๆอ่ะเป็น
ครับ
น่าจะเป็นนีโอพรีนกับผ้าตาข่ายเป็นเมชอะ
ใช่ข้างในเป็นตะข่ายพี่
ประสานกัน แต่ไอ้ตัวข้างหน้าเนี่ยที่มันดูเป็นขุยๆลุยๆริ้วๆเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ตรงหัว เป็นเหมือนเทป
เป็นเทปแบบย้อยๆเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้น
เป็นดีไซน์ล้วนๆเลย
ให้ผมเดานะ
ครับ
น่าจะเป็นขนอุยเอ้ยขน <laughs> แบบ
ขนคอเงี้ยเหรอเอาเหรอ
ขนเสือขนอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
ผมเดานะเพราะผมก็นึกเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะแต่ผมรู้ว่า
เป็นไปได้ไหมไม่แน่ใจ
ธีมมันคือเสือไง
ครับ
ก็อาจจะแบบเป็นขนแผงขนแผงคอ
แผงคอแผงขนอะไรก็ว่ากันไปใช่
ว่าถามว่าแล้วการใช้งานเป็นยังไงนะครับเชือกเนี้ยเขาให้มาแบบกลมๆหนาๆหน่อย
ครับครับ
นะครับก็ดึงแล้ว สวมง่าย
อืม
นะครับกระชับง่ายดึงกระชับง่ายตรงนี้ก็กลายเป็นดีไซน์ที่แบบสวยงามไป
อืม เอางี้จะบอกว่าง่ายๆคือตรงขนอุยเนี่ยไม่มีผลกับการใช้งานแล้วกัน
แต่ใครจะไปอุตริแบบร้อยเชือก
ก็ลองดู
ก็แล้วแต่นะเขาไม่ได้ห้าม
ก็ลองดู ใช่
สามารถทำได้ครับตรงนี้ก็มีโลโก้ของ
ใช่
Gordon Hayward อยู่
ครับ
นะครับผมคราวนี้ข้างบนเนี่ยมันยังไม่หมดมันดูเผินๆนะมันเหมือนมี2ชั้น
เออ
นะครับมันจะมี
ตรงเนี้ย
ตรงข้อเท้าบีบดูเนี่ยมันเหมือนแบบเอ้ยมีข้างนอกมันมีกรอบเป็นหนังลายเสืออยู่ชั้นหนึ่งและข้างในเนี่ยมันก็จะมีเป็นชิ้นหนังอีกชิ้นหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับบริเวณข้อเท้าเนี่ยนะครับก็ด้านในมีการบุฟองน้ำ เนี่ยบริเวณเป็นร้อยหวายอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ มันจะนูนๆเลย
นูนๆนะครับแล้วสวมไปมันจะเหมือนส้นเท้าเราถูกล็อกเข้าไปในนั้นกล็อก
มันจะนูนๆใช่ใช่
นะครับ
กรอบนี่หัก
บล็อก
อ๋อบล็อก
บล็อก
บล็อก
สักอย่าง
<laughs> โอเค
เอาเป็นว่ามันดีไซน์มาให้สามารถล็อกส้นเท้าได้ติดกับรองเท้าได้ดี
ครับ
ตรงนี้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือทำออกมามนใส่เข้าไปไม่ได้บาดนะแต่มันจะไม่ตรงๆนะมันจะเฉียงๆหน่อย
ครับ ใช่ อืม
ดีไซน์แบบเฉียงๆนิดนึง
มันรับเข้าด้านใน
มันจะรับเข้าด้านในคือเหมือนเป็นสรีระของ
ครับ
ขาเราอะเอ็นร้อยหวายอะไรเงี้ยคือมันโอบรับได้ค่อนข้างดี
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตรงส้นเนี่ย ตัวสีเหลืองๆตัวเนี้ยเป็นเหมือนแบบแข็งๆเลยครับ
พลาสติกแข็งๆขึ้นมาเลัย
ต วนี้เป็นตัวที่แบบใช้ล็อกเลย
ใช่
นะครับช่วยในการออกตัวแล้วล็อกส้นเท้าตรงนี้ทำให้มีความแข็งแรงทนทานมาก
ถูกต้อง เฮียรู้สึกว่าด้านชิ้นนอกพี่เอกตรงด้านหลังอ่ะเขาจะตั้งแต่ทำมันแข็งเป็นเหมือน heel cup ไปเลย
ใช่ก็คืออันนั้นแหละ
ป้องกันไว้เลย
นะครับก็มีการเล่นลูกเล่นเป็น
ข้างในก็เลยนิ่มๆให้
โลโก้ ANTA ขึ้นมาด้วยนะสีขาวตรงเนี้ยบวกกันนะครับตรงนี้เข้ามาก็
ใช่ ครับ ครับ
พริ้วอ่ะผมดูนะทรงแบบข้อต่ำค่อนข้างพริ้วเลยแล้วก็ด้านในอย่างที่บอกบุออกมาก็ดูแบบหน้าทางจะใส่สบายดีใช้ได้
ใช่แล้ว
ส่วนของ midsole หรือระบบรองรับแรงกระแทกนะครับยังคงใช้แบบเดียวกับ
อืม
KT5 เลยก
ใช่แล้ว
็คือ A Flash Foam
ครับ
นะครับแต่ A Flash Foam ตัวนี้เท่าที่ผมไปลองดูนะผมมีความรู้สึกว่าตัวนี้มันจะให้ความ แน่น
หนาแน่นเยอะกว่า
เยอะกว่า
ไม่นิ่มจนเกินไป
เหมือน KT มันจะให้ความนุ่มนิ่มมากกว่าแต่ตัวนี้จะค่อนข้างดีดเด้งดีกว่า
ถูกต้อง เพราะสังเกตง่ายคือไม่มีตาข่ายมาครอบแล้ว
ไม่ม
เขาก็เลยคงทำให้ตัวความหนาแน่นมันเยอะขึ้น
ี ใช่คือเรียก A Flash Foam เหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าความหนาแน่นของมันต่างกัน
ถูกต้อง
นะครับซึ่ง A Flash Foam ตัวนี้จะไม่นิ่มยวบ
ใช่
นะจะออกแน่นๆเด้งๆ
กำลังดี
แต่ไม่แข็งนะ
อ่า
ไม่แข็งนะคือใส่ก็คือมีความรู้สึกเลยแหละวุบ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 เลยแหละ
อ่า ถูกต้องถูกต้อง
นะครับแต่ว่าไอตัว วัสดุด้านหน้าเนี่ยสีเหลืองเนี่ยไม่ว่าตรงส้นตรงอะไรตรงเนี้ย
อืม ครับ
ตัวนี้จะช่วยในการเหมือนแบบล็อกตัว A Flash Foam เนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่แล้ว
นะไม่ปลิ้นอ่ะไว้ง่ายเวลาเราลงน้ำหนักสไลด์ข้างเยอะๆอ่ะตัวนี้มันล็อกอยู่หมดนะครับก็ถือว่าใส่วิ่งแล้วดีดดีทีเดียวตัวนี้วิ่งมันค่อนข้างแบบวิ่งแล้วสนุก
ครับผม อืม ใช่ แล้วโคตรหนึบ
หนึบมากคือเรื่องของพื้นน่ะแน่นอนคือ
สุด
ANTA ผมบอกเลยเป็นแบรนด์ที่ทำพื้นทนปูนมากๆอยู่แล้ว
ๆอืม
นะครับอ่ะ อันเนี้ย
หนึบจริง
มันจะมีลายวงกลม3วง นะครับ ซึ่ง 3วงเนี้ยมันก็คล้ายๆแบบตรงจุดที่เท้าเรากดน้ำหนักลงไปที่พื้นน่ะ
อ่า สามจุดหลัก
3จุดหลักในการหมุนตัวในการขยับเคลื่อนไหวซ้ายขวารอบทิศทาง
อย่างเงี้ยอืม
ตรงนี้ดีไซน์ออกมาแล้วปรากฏว่ามันให้ความยึดเกาะที่แบบดีมากๆนะครับ3จุดตรงนี้เป็นจุดเด่นพื้นเลยนะครับทนปูนแล้วก็หนึบมากๆนะครับตรงส้นนี่จะเป็นลายเสือดาวเสือไม่ใช่เสือดาวลายเสือ
ใช่แล้ว ครับ เป็นลายเสือเหมือนตรงด้านข้างตรงเนี้ย
เป็นธีมในการไล่มาหมดเลยหนาๆนะครับทนปูนแน่นอน
คล้ายๆกัน ครับ หนาและลึก
ด้วยความหนาแน่นด้วยวัสดุด้วยอะไรก็ตามอ่ะ
ครับ
คือผมมองว่ามันทรงมันเพรียวก็จริงนะแต่มันไม่ได้เบาแบบเหมือนตัว KT5
อืม
คือ KT5 Low ตัวนั้นนะให้ความเบาที่ดีกว่าตัวนี้
ตัวนี้เหมือนหนักกว่านิดนึง
ค่อนข้างมากแต่กลายเป็นว่าตัวนี้คือหนักกว่านิดนึงแต่ไม่ใช่หนักอึ้มนะ
ใช่
คือมันให้ balance ที่ยอดเยี่ยม
ใช่
คือผมบอกเลยว่า มันเหมือนจะหนักแต่ว่าพอใส่เท้าเข้าไปแล้วอ่ะเวลาเล่นบาสอ่ะ balance ตัวนี้ค่อนข้างดี นะมันไม่ยวบไม่แบบ
เฮียแอบชอบเลยล่ะตอนได้ลองนะตัวเนี้ยชอบตรงที่ว่าหนึ่งคือมันหนึบมาก
ใช่
แล้วมันกระชับแบบ
ใช่
ลงตัวหมด
ก็คือเรื่องของตัวนี้ก็ให้ความกระชับลูกเท้าที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ครั้นี้มันมีจุดหนึ่งที่เราลองแล้วเราก็รู้สึกได้นะ
ใช่ ใช่ คือ
คือเรื่องของไซส์
ถูกต้อง
นะครับไซส์ตัวนี้เขาทำมาผมว่ามัน under กว่ารุ่นอื่นๆไปประมาณเบอร์หนึ่ง
ถูกต้อง
นะครับเช่นสมมุติใครใส่11นะก็อาจต้องซื้อ12
อาจต้องซื้อ 12 ใช่แล้ว
อย่างผมใส่12คู่นี้12ผมใส่แล้วรู้สึกว่านิ้วเท้าผมชนข้างหน้าหน่อย
พูดง่ายๆคือทาง ANTA ส่งให้เรามาเนี่ย12ทั้ง2คู่แล้วพอเฮียใส่ตัวเนี้ยเฮียรู้สึกว่าเฮ้ยมันลงล็อกว่ะพี่เอก
ใช่ใช่ เพราะเยียไซส์11ไง11 ครึ่ง
มันเสมือนเราใส่ไซส์เราอ่ะ ใช่ใช่ใช่
นะครับเรื่องของหน้าเท้ากว้างนะครับก็ถ้าใส่ตรงไซส์อาจจะรู้สึกค่อนข้างบีบหน่อย
ถูกต้อง
นะเพราะมันทำมาค่อนข้างแบบเข้าเท้ามากๆนะเพราะนั้นผมแนะนำให้เราบวกสักเบอร์หนึ่ง
ใช่ ใช่แล้ว
นะตัวนี้เหมือนเดิมเหมือนกัน
อืม
กับ KT5 คือใส่แว็บแรกจะรู้สึกว่า
มันแน่น
มันกระชับแน่น
อืม
แต่เวลาคุณเล่นแล้วมันไม่กัดมันไม่บีบ
ยืดหยุ่น ใช่
นะครับวัสดุมันยืดหยุ่นเข้ากับลูกเท้าล็อก
ใช่
ดาวได้ดีนั่นเอง
ใช่
นะครับโดยภาพรวม ก็เหมือนกันสำหรับสายปีกความเร็วนะต้องการ
สาย speed น่าจะชอบเลย
การดีดพื้นนะเพราะ court feel ตัวนี้ค่อนข้างดีแล้วก็ หนึบเหมือนที่บอกหนึบมากนะแล้วก็พื้นก็ตอบสนองตอบแรงวิ่งแรงกระโดดได้ค่อนข้างดี
ครับ ครับ ครับ
นะครับ crossover กระโดดยิง rebound
เฮียว่าคู่นี้นะพี่เอก shooter น่าจะชอบประเภทที่ว่าเหมือนเครอะหรือเหมือนจอร์แดนที่วิ่งอ้อมมาแล้วมันหยุดจึ๊ก รับบอลขึ้นยิง
ก็ถือว่าใส่ได้เกือบทุกตำแหน่งนั่นแหละ
คือตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดี
ใส่ได้เกือบทุกตำแหน่งนั่นแหละนะครับผมว่ามันก็ค่อนข้างดีทีเดียว
ใช่ ครับผม
ก็อย่าลืมบวกไซส์แค่นั้นเองนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรถือว่า
ราคาเท่ากันไหม
ตัวนี้ถูกกว่า
เท่าไหร่
ตัวนี้ 3,290 แน่นอนนะครับก็สามารถซื้อได้ที่
อ่า
Super Sport นะครับ
ครับ
Dilok Store นะครับหรือว่า
ครับ
Hoop Station นั่นเอง
ครับผม
นะครับ ก็แน่นอนขอบคุณ ANTA Thailand นะครับส่งมาให้ทดลองขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมีสามสีเหมือนกันรู้สึก ใช่ไหม
ใช่
เราเห็นแวบๆมีสามสีเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็สีนี้ก็สวยแหละผมก็ชอบอะไร clean นะอย่างเงี้ย
ไปลองหาใส่กันดูครับ
ก็ไปลองหาใส่กันดูนะครับสำหรับคลิปหน้าจะ
confirm ว่าดี
review อะไรก็ติดตามแล้วกัน
คอมเมนต์มาบอกหน่อย
เพราะฉะนั้นเอกอั๋น Channel นะครับก็ไม่ใช่ review รองเท้าอย่างเดียว
ใช่แล้ว
นะเราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับบาสเกตบอลด้วย
ถูกต้อง
นะครับหรือแม้แต่เอกอั๋น Academy หรือถ้าใครเป็นแบบ in deep กับเราแล้วเนาะ
ก็เป็นเอกอั๋น plus member
เอกอั๋น Plus Member นะครับช่องทางติดต่อทาง Facebook นะก็จะมีช่องทางข่าวสารอื่นๆนอกจากคลิปของพวกเรา
ได้ปะทะคารมกับเราในนั้น
<laughs> มีด้วยคาลมเป็นต่อ
ปะทะคอมเมนต์กันในนั้น
ความแก่เป็นรอง
โอเค
วันนี้ขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe นะครับ
คอมเมนต์กันมานะครับ
เราไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับแบบพี่
โอ้โห
<laughs> อ่อนเค็มมากเลย